กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซัก,นะโโกได้เสียตตเก้าวอะไรสิมาได้เออตัวนี้แหละออสิมาแขนกุลแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวันหน้าปลาสุน,นัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะเผาน้ำถนนเลยเอาถนนหลักตะกอนหน้ากนะออ็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุน,นัยหลายคนอยู่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเน่ยนะะายไปบ่มีเสียชีวิตกรจายไปกรายไปบ่มีห่อขึ้นก็บระกาศแบางแผนไปจากมูอเราอยู่สหรอันอเกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยูเอเซยอยู่เซยเรื่องนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกระายประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียนกว่าเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอนะเออหลายก็มูเหล่าครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูม่วร่ลลงอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากยับปาก,ปากนี่วนี้จแจ้ไปหลายๆกัน